<laughs> ชันเข่าอีกนิดนึงก็ได้ค่ะซ้อนกันก็ได้อ่ะตัวจะได้ตรงให้มากที่สุดโอเคทีนี้บิด
ไม่ต้องลองอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องค่ะเพราะว่าตอนนี้เราจะเน้นแบบช่วง upper
อืม
ช่วงบนใช่ค่ะอย่างที่บอกคือน้องมีปัญหาทั้งบนกับล่างอะไรอย่างเงี้ยสิบทีนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อือฮึ
ความดันโอเคดีนะครับ
เก้า
ร้อยสิบแปดเจ็ดสิบห้าหัวใจเต้นดี อยากเข้าห้องน้ำก่อน
สิบโอเคทีนี้ท่าที่สองนะคะเดี๋ยวจะให้เป็นเอ่อเหมือนคล้ายๆนอนของน้องจะมีบิดสะโพกมาฝั่งนี้เนาะต้องมาตะแคงมาฝั่งนี้
รอเลย
อ่าคราวนี้ไปเอาสะโพกแล้วคราวนี้จะต้องดันสะโพกแล้วลูก
โอเค ใช่ ใช่ค่ะก็คือหนุนสะโพกไว้นิดนึงไม่นิดอะสูงเลย <laughs> หนุนหมอนเลยดีกว่านะคะเอาหมอนนี้ก็ได้
อ่ะหนุนลูกเออ
โอเคเดี๋ยวขึ้นนะคะอ่า
อย่างนี้หาที่บ้านก็ได้ใช่ไหมลูก
ใช่อาจจะอาจจะสูงกว่านี้นิดนึงก็ได้เดี๋ยวโทษนะคะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนหมอนให้ดีกว่า
อ่าหมอนสูงนิดนึง
อ๋อโอเค ไหนขอลองดูว่าสองชั้นพอไหวไหมนะเพราะมันมีน้ำหนักตัวเราด้วยเดี๋ยวลุกขึ้นนั่งก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอียง
โอเค อ่ะอ่ะให้สะโพกเราแบบว่าอยู่ตรงหมอนพอดีขยับโอเค
มันเอียงเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลูก
<laughs> อ่าใช่อันนี้สวยเลยนะคะทีนี้อาจจะถือดัมเบลเท่าที่ไหวนะคะถือข้างขวาใช่
จำได้ไหมลูก
อ่าท่านี้ใช่ค่ะ
ยืดตรงใช่ไหม กำแน่น
อ่าแล้วเรายกขึ้นไปเหนือศีรษะเราเลยหลังหูเราอ่าลงไปนะคะ
ๆยื่นไปหลังหู อ่าหลังหูนะลูกนะเบาๆไหวไหม
ถ้าหนักไปเอาขวดน้ำก็ได้ค่ะ
อ่า
สักแบบใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งก็ได้สอง
อือฮึโอ้หนุนสูงเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> มันสูงใช่ค่ะเพราะว่าสะโพกค่อนข้างเลื่อนมาเยอะมากสามสี่ห้าหกเจ็ด
<laughs> เฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้ว
ไหวไหมอ่ะ
มันหนักไป
แปด สองที่ไหวไหมเก้าอย่าปล่อยมือนะ สิบโอเคปล่อยมือได้เลยเดี๋ยวผมช่วยให้โอเคท่าที่สองทีนี้เดี๋ยวขอท่าที่สามเดี๋ยวพี่ปรับนิดนึงนะคะโอเคเป็นท่านั่งจำได้ไหมนั่งเหยียดขาออกไปข้างนึงแล้วก็นั่งด้วยศอกเออนั่งด้วยเข่า
หัวเข่าอ่ะ
โอเค
เราต้องใช้ข้างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะก็คือตอนแรกอ่ะหนูให้บิดมาทางนี้แต่คราวนี้หนูขอเปลี่ยนนิดนึงให้บิดมาทางซ้ายแทนนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าเมื่อกี้เรากระตุ้นกล้ามเนื้อฝั่งนู้นไปแล้วนะคะใช้เป็นผ้าขนหนูก็ได้อ่าจับไปสองข้างเหมือนเดิมยกแขนขึ้นสุด
จับให้ สุด
อ่าอ่าทีนี้บิดตัวมาทางซ้ายแทนนะคะใช่ไหวไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถ้าถ้าทำแบบนี้ไปเลยได้ไหมคะจะได้ทำท่าเดียวไปเลยแต่มันจะยากนิดนึงนะคือเราตั้งขาเหมือนเดิมใช่ไหมคะทีนี้เวลาเราบิดอะค่ะให้เราแบบก้มมาทางนี้อ่าใช่เราจะได้เพนที่แบบเฉียงขึ้นมานิดนึงขอสามเมื่อยไหมห้าทีพอสี่ห้าอ่ะพักก่อนนะคะโอเคทีนี้นิดนึงก็ได้ตัวนี้ก็อย่างน้อยก็จะช่วยเรื่องของการลงน้ำหนัก balance มากยิ่งขึ้นในช่วงระหว่างนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอือฮึ
แบบง่ายที่สุดเลยอันนี้ก็เริ่มตรงขึ้นใช่แต่ว่าตัว torsion ที่มันบิดหมุนอยู่อยู่ข้างในอะค่ะอันนี้จะต้องไปแก้ท่าว่ายน้ำท่าอะไรไป
อืม อือฮึ
ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวลองยืนให้พี่ดูอีกทีหนึ่งนี้เสร็จแล้วนะค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลาเยอะค่ะตอนนี้มีตรงสะโพกนี่แหละโอเคตอนนี้มีอาการปวดหรือระบมตรงไหนไหมคะหลังทำไม่มีนะคะ
หนูต้องยก
ประมาณนี้
ไอ้ลองเขย่งขาขวาขึ้นมานิดนึงสิ
ลองแบบว่าใส่ใส่รองเท้าข้างขวาข้างเดียวก็ได้ค่ะแล้วยืน
อ่าแล้วยืนดิเพราะมันตรงขึ้นไป
นะคะตัวสะโพกก็จะอันนี้เลเวลสะโพกนะคะ
อือฮะ
เท่ากันมากขึ้นหลังตรงมากขึ้นแต่ว่ายังมีติด twist ช่วง after อยู่อะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่าอ่าอ่า ถ้าเราแบบเสริมส้นขวาขึ้นมานิดนึงอ่ะมันจะทำให้ตัวสะโพกตรงนี้มันยกขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่าหลับลูกอย่าหลับตื่นตื่นตื่น
<laughs> สติไปละโอเคเรียบร้อย